หักข้าวโพด
But this way
ข้าวโพดนอร์เวย์
all the mice.
นายโชว์ข้าวโพดหน่อย
นี่ไง นี่ข้าวโพดข้าวโพดค่ะข้าวโพด
โลละ35 โครน เป็นเงินไทยโลละ100 บาท
โอ้
<laughs> โลละ100 บาท
หักเอาเองตามสบาย
ใช่ค่ะ เขาให้มาหักเอาเอง
หักไปเอาเองแล้วไปจ่ายตังค์เอง
<laughs>
นี่ เอาแต่ฝักแบบนี้ นี่ แล้วก็หักตรงนี้ออก ซ้อน มาตามมาตามมา
เยอะมากเลยนะคะเนี่ย เยอะมาก
ตามมาตามมาแต่ว่ามันรกหน่อยนะ
เอ้ยลกลกเดี๋ยว
นี่ มาดูวิธีการหักนี่มาดูตรงนี้นี่เอาอย่างเงี้ย นี่ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมแต่เขาคงจะหักไปแล้วล่ะลูก
ไหนไม่เห็น
เขาหักอย่างนี้เลย นี่เห็นไหม
อือฮะ
นี่อ้อเลย แต่ว่ามันก็มันรกเนาะ
ลกลก
มันท่วมหัว
แล้วก็แถวแถวมันติดกันนะ
แถวมันถี่เอ้าอันนี้หักเลยครึ่งหนึ่ง เอาไปด้วยเนาะ
เอาไปทำขนม
แต่ว่า มันหนักอยู่นะ
Okay, I have three mice.
I have too much เห็นไหมเนี่ย มันก็เดินไป ทำไม
I have only one. I'm cameraman.
นี่เห็นไหม
Yeah, but you don't need to go so deep.
No
Everywhere have.
เอาโรเบิร์ตเดินไปไหนโรเบิร์ตนี่ฝักนี้เนี่ยโร เบิร์ตนี่ฝักนี้เนี่ยงามเดินไปไหนเนี่ยหนึ่งเนี่ยค่ะเฮีย
Which one? Uh-huh.
หนึ่งกับสองฝักเนี้ยเนี่ยเดียนทูเนี่ยงาม
อันนี้ได้มาฝักหนึ่งนะคะ
Yeah.
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
I see big there. I will take that.
เฮ้ยอันนี้คุณแม่หักไปแล้ว
ไอ้โรเบิร์ตมันไม่ชอบฝักใหญ่เหรอ
<laughs> ไม่รู้ ดูไม่เป็น
เอ้า เขาก็เอาตรงที่ขนมันแห้งสิโรเบิร์ต
หนูก็บอกไปแล้ว อธิบายไปแล้วไง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันบอกว่าไม่เอา ผักนี่โคตรสวยเลยเห็นไหม
เออดูตรงที่มันเรียงนะ สวยมาก
เออเราโรเบิร์ตไม่เอาฝักนี้
เห็นไหมมันเรียงสวย
ไม่เอา
อือฮึ
นี่โรเบิร์ตไม่ไปหาฝักแบบไหนของเขาเหรอ เออ เอาตรงที่มันแห้งๆนะเอาตรงขนมันแห้งๆแล้วนะ
ว้า ว
ไม่ต้องเข้ามาข้างในนะลูก
อือฮึ
สวัสดีจ้า มาจ้ามากินกันบัดที่นี่เนาะค่ะเนาะกินข้าวโพดกันเด้อค่ะเด้อไปหักมาแล้วก็มากินจ้ะพี่น้องจ้าต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปหักมาใหม่ๆจากป่าเด้อค่ะเด้อแล้วก็ หักมาเสร็จแล้วก็มาต้มเลยค่ะพี่น้องค่ะมากินกันเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าอยากกินสิกินเบิดจักฝักนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอาอันเนยทาก่อนเด้อค่ะเด้อ ฮ้อนๆเด้อล่ะพี่น้องนี่ฮ้อนๆอยู่เด้นี่ ข้าวโพดใหม่ๆมันก็ต้องหวานเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่ค่ะ ย่ำ หวานพี่น้องหวาน แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บครับ มาเด้อจ้ามาเด้อ แซ่บครับ มื้อนี้คลิปนี้งดเว้าข่าวกับงดดันเว้าเรื่องสามก๊กเด้อพี่น้อง กินให้แซ่บก่อน เห็นบ่เกลี้ยงเลย แซ่บแซ่บไปดองหวานหวาน ทั้งหวานทั้งมันพี่น้อง ปากเลอะซ้ำเนาะพี่น้องเนาะเฮาจังเช็ดเอา แซ่บแซ่บมาแล้ว แซ่บแซ่บมาแล้ว กัด มันจะเป็นงามๆ มันเป็นหวานๆนิ่มๆพี่น้อง ข้าวโพดไปหักเอง หักเองจากสวนเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บขนาด เยี่ยมพี่น้อง <coughs> ฝักสอง <coughs> แซ่บแซ่บมาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ มันต้องแบบว่าจากต้นใหม่ๆจังซี่จ้ามันแซ่บ ถ้าแม่นว่ามันเป็นของแบบว่าเก่าแล้วบ่แซ่บอันนี้มันเป็นใหม่ๆนะพี่น้อง แซ่บครับ เยี่ยม อืม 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 <coughs> เยี่ยม ต่อพี่น้อง แซ่บคักแซ่บเนี่ย ขอบอก หวานหวานพี่น้อง หวานหวานนุ่มๆ คล้ายๆว่าข้าวโพดหวานผสมกับข้าวโพดข้าวเหนียวไหม คล้ายๆกับข้าวโพดผสมนะพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง สามฝัก เหลือสามฝัก สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บๆพี่น้องจ๋าสบายๆแล้วค่ะเนาะ ไปหักข้าวโพดมาแล้วก็มากินนี่แหละค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า